Kirine ไงอะไรเงี้ยคนเราบางทีนะเคยได้ยินป่ะมันจะมีความเชื่อหลากหลายว่าแบบเราต้องสะสมดวงไว้ก่อนอะไรเงี้ยบางทีนะ Kirine เล่นเกมก็แบบ ไม่กดเกมนี้อะเก็บไว้กดอีกเกมหรือไม่ก็แบบกดเกมนึงให้เกลือไปก่อนแล้วก็อีกเกมนึงแบบดวงมันต้องมาแล้วแหละความเชื่อทั้งนั้นแหละทุกคน <laughs> คนเรามันก็อยู่ด้วยความเชื่อทั้งนั้นแหละ แบบบางทีเราก็ต้องรู้สึกว่าแบบทำอะไรเพื่อสะสมดวงบ้างอะไรอย่างงี้จริงนะทุกคนคือบางที Kirine ก็เชื่อนะว่าแบบ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีอ่ะกดอะไรก็ห่วยแตกเราก็เลยจะรู้สึกว่าเราแบบลุกมาปัดกวาดบ้านลุกมาเก็บของลุกมาทำความสะอาดลุกมาขัดห้องน้ำอะไรเงี้ยเผื่อดวงจะดีขึ้นทำทุกอย่างจริงนะแบบทิ้งขยะกวาดนู่นกวาดนี่ แบบทำทุกอย่างจริงแบบเช็ดกระจกทำนู่นทำนี่ <laughs> ทำทุกอย่างอ่ะทุกคนแบบเหมือนเล่นเกมอยากกดกาชาเราก็จะทำทุกอย่างเพื่อดวงเอาจริงๆนะทำเพื่อดวงทั้งนั้นเลยแล้วแบบเราก็จะทำให้จิตใจเบิกบานก่อนกดกาชาอะไรเงี้ยแบบเผื่อมันจะได้เนาะลองทุกศาสตร์เอาจริงๆทุกคนนิ้วกงนิ้วก้อยนิ้วเท้าแล้วก็กดกาชากดมาแล้ว
สามสี่ เฮ้ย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 
<laughs> เวลาก็มีผลนะจริงๆอ่ะบางทีเวลาก็มีผลนะบางทีก็แบบกดตี 2กดตี 5ตื่นมากดอะไรเงี้ยกดแบบบางทีก็กดบ่ายโมงต้องแบบบ่ายครึ่งด้วยนะถ้าเกิดไม่ใช่ถ้าไม่เลยบ่ายครึ่งไปดวงไม่ดีอะไรอย่างงี้ก็มีต้องแบบต้องลอยครึ่งชั่วโมงแรกไปอะไรอย่างงี้ก็มีนะจริงๆมันแล้วแต่ดวงล้วนๆเลยอะ <laughs> เขาบอกว่าถ้าดวงไม่ดีให้ใส่พระ อะไรนะผมใส่ไปหลายหมัดแล้วไม่เห็นดวงดีเลยผมจะไม่เชื่อหมอดูอีกต่อไป คุณจะไปใส่กับพระไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวบาปนะคะเดี๋ยวบาปกินหัวนะคะบาปกินกระบาลนะคะผมไปแล้วนะบายบ๊ายบายนะคะคุณเคนเคน
放送。本当に久しぶり。3ヶ月。よし。やっていこう。家探そうか。どっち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 逆どっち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 え、逆。あ、あー。